กระทบจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นช่วง 2-3 วันนี้หน่อยนะคะ หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบค่ะ ปราจีนบุรีมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะ ต้นไม้เนี่ยหักโค่นกีดขวางเส้นทางการจราจรเลยนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเคลียร์พื้นผิวจราจรละค่ะ เส้นทางปราจีนบุรีเขาใหญ่ใกล้ด่านเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรี หลังเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะคะ ต้นไม้ขนาดใหญ่ก็หักโค่นลงมาตลอดเส้นทางบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 19 ค่ะ มีต้นไม้หักโค่นขวางถนนทั้ง2ช่องจราจร ทำให้รถติดขัดเป็นระยะทางยาว นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ต้องขอสนับสนุนกำลังพร้อมเครื่องมือมาช่วยตัดต้นไม้และกิ่งไม้ออกจากเส้นทางด้วย ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงเลยนะคะ ถึงจะสามารถเคลียร์พื้นผิวจราจรทั้ง2ช่องจราจรให้ใช้งานได้ตามปกติ อีกเส้นหนึ่งก็คือถนนสาย 304 ช่วงกบินบุรีนาดีค่ะ เส้นนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่หักโค่นขวางถนนหลายจุดเหมือนกัน แถมยังมีอุบัติเหตุรถกระบะมิตซูบิชิสีเทา เสียหลักตกร่องกลางถนนเพราะว่าถนนลื่น แล้วก็ถลายไปชนกับต้นไม้จนพังยับเยินทั้งคันด้วย คนขับเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ เหตุเกิดบริเวณหน้าโรงพยาบาลกบินบุรี ส่วนคอกวัวของชาวบ้านในตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีก็ถูกพายุพัดพังเสียหายเหมือนกัน อำเภอนาดีลมพายุก็พัดกิ่งต้นโพขนาดใหญ่หักลงมาทับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้ออีก เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้าน3คนนะคะได้รับบาดเจ็บหลังเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วมันเกิดฟ้าผ่าต้นไม้ต้นนั้นพอดีค่ะเบื้องต้นทีมอาสากู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกบินบุรีทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วนะคะอันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่กิ่งไม้กิ่งโพเนี่ยมันร่วงลงมาใส่รถจักรยานยนต์นะคะ ส่วนพื้นที่นครนายกค่ะก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเหมือนกันแต่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ที่อำเภอบ้านนาค่ะมีเสาไฟฟ้าล้มกีดขวางทางจราจรบนถนนสายรังสิตนครนายกแล้วก็ถนนเลียบคลองทำให้รถไม่สามารถสัญจรได้นานกว่า1ชั่วโมงค่ะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลียร์พื้นที่จนสามารถให้รถสัญจรได้ตามปกติ รวมถึงที่วัดสมอในตำบลบ้านนากำลังมีพิธีชาปนกิจศพอยู่ก็มีลมพายุพัดเต็นท์ขนาดใหญ่ล้มเสียหายระเนระนาดเลยนะคะ เจ้าภาพต้องรีบเก็บข้าวของกลับเข้าไปในวัดขณะเดียวกันตลาดนัดชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้รับความเสียหายจากแรงลมด้วยเหมือนกันพัดข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในหลายพื้นที่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำบลบ้านลานและตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่ค่ะตรงนี้ก็โดนหนักเลยมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกด้วยสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนจำนวนมาก ต้นไม้ป้ายโฆษณาก็หักโค่นกีดขวางการจราจรเจ้าหน้าที่ทำงานหนักเลยค่ะเร่งเคลียร์พื้นผิวจราจรให้รถสามารถสัญจรได้ตามปกติให้ได้เร็วที่สุดส่วนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องเร่งแก้ปัญหาไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่เหมือนกันให้ชาวบ้านสามารถใช้กระแสไฟฟ้าได้ตามปกติขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อเร่งช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ